ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คลิปนี้เพื่อนๆจะเห็นรถอ่าสามล้อนะครับสามล้อใหญ่ นะครับที่อยู่ข้างหลังนะครับเพื่อนๆนี่คันใหญ่เบิ่มเทิมเลยนะครับ ไอ้สามล้อพวกนี้นะครับ การซ่อมแซมก็จะ ทำยากกว่ารถปกตินิดนึงนะครับเพื่อนๆจุดอ่อนของรถพวกนี้นะครับก็อยู่ตรงที่ชุดสตาร์ทมือนั่นแหละนะครับ น้ำเข้าจะเกิดเป็นสนิมนะครับ แต่ว่าคลิปนี้นะครับเราจะมาทำการปะยางนะครับเพื่อนๆ เรามาดูซิว่านะครับ กระทะล้อแบบนี้ ร้านเล็กๆอย่างเราจะมีขีดความสามารถในการปะยางได้ไหมนะครับ ซึ่งยางแบบนี้นะครับเป็น ก็เป็นยางปกตินี่แหละนะครับ แต่ว่าเป็นยางแบบมียางในนะครับ นี่เบอร์สามห้าศูนย์ขอบสิบนะครับ แต่ว่ากระทะล้อนะครับเป็นกระทะอ่าแบบขอบลึกนะครับ ขอบขอบกว้างว่าง่ายๆนะครับ อ่าขอบกว้างนะครับ จุบลงงอนะครับเพื่อนๆนะครับ เราจะมีขีดความสามารถทำให้ยางตกขอบได้ไหมนะครับ นี่เป็นอุปกรณ์ของเรานะครับ ที่จะทำให้ยางตกขอบนะครับเพื่อนๆด้วย C champ นี่แหละนะครับ แหมเห็นรถรุ่นนี้แล้วนะครับ นึกถึง นะครับ นึกถึงจริงๆเลยนะครับอ่า มีโอ หนึ่งสองห้า จี ที นะครับ เจอยางแบบว่ายางแก้มเตี้ยขอบกว้างนะครับ แม็กกว้างอ่ากระทะพวกนี้ก็เหมือนกันครับเพื่อนๆ เป็นกระทะขอบกว้างนะครับ เป็นกระทะขอบกว้างนะครับ ก็จะทำให้ยางตกขอบยากสักนิดนึง ก็เลยต้องนะครับใช้ C champ นะครับในการกดยางช่วยนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่เราก็จะกดแบบนี้นะครับ กดให้ตกขอบไปก่อน นะครับ เอาทีละจุดทีละจุดนะครับเพื่อนๆนี่ค่อยๆไล่ไปแบบนี้นะครับ บีบเลยบีบขอบยางเลยนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเจอแบบนี้ไม่ต้องกลัวว่าขอบยางจะสึกจะเสียนะครับ บีบให้ตกไปเลยนะครับ นี่บีบแบบนี้บีบเข้าหากันเลยนะครับ อ่าอาจจะใช้เวลาสักนิดนึงนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือของเราก็มีจำกัดนะครับเพื่อนๆนะครับ จะซื้อแบบตัวกดมาก็อ่าไม่คุ้มค่านะครับ จะถอดออกมากดก็ อ่า กลัวว่าจะถอดเพลาล้อไม่ออกนะครับเพื่อนๆนะครับ เมื่อกี้ก็ตกขอบไปแล้วอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ อ่า แล้วก็คลายออกมาแล้วก็จะไปบีบจุดใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ บีบ สามสี่ จุดเราก็สามารถเอามือกดลงได้แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ ไม่มีอะไรยากนะครับ ในมุมมองเด้อนะครับ แต่ว่าการทำน่ะทำยาก นะครับ อ่าอาจจะบีบทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเป็นเรื่องปกตินะครับ ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะไปแบบเร็วสักนิดหนึ่งนะครับรีภาพเอานะครับเพื่อไม่ให้ อ่าเป็นการรบกวน อ่าเวลาของเพื่อนๆนะครับอ่า ให้เพื่อนๆดูว่าอ่ากด ให้ตกขอบเป็นลักษณะแบบนี้ใช้เครื่องมือประเภทนี้นะครับเพื่อนๆ
ครับเพื่อนๆหลังจากที่เราทำให้ยางตกขอบไปเป็นที่เรียบร้อยด้วย ซีแคม นะครับเพื่อนๆนะครับต่อจากนั้นนะครับเราก็ใช้เหล็กงัดยางงัดออกตามปกติเรานี่แหละนะครับพยายามงัดไปด้วยแล้วก็ กดยางให้ตกขอบไปด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ
ครับเพื่อนๆครับก็หลังจากที่ทำให้ยางตกขอบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใช้เหล็กงัดยางนี่แหละนะครับงัดออกเหมือนกับ ยางรถ จักรยานยนต์หรือว่ายางรถมอไซค์เราแบบปกตินี่แหละนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็เวลางัดก็งัดไปด้วยแล้วก็พยายามกดยางฝั่งตรงข้ามให้ตกขอบไปด้วยนะครับเพื่อนๆ นะครับยางตัวนี้ไม่แข็งครับยางไม่ได้แข็งนะ เพียงแต่ว่า นะครับเพื่อนๆเพียงแต่ว่าไอ้ กระทะล้อนะครับ กระทะล้อมันกว้างนะครับกระทะล้อเขากว้างเหลือเกินนะครับ ทำให้ อ่าเวลาเรางัดงัด นะครับ มันจะงัดยากสักนิดนึงเพราะว่ายางน่ะจะไม่ค่อยตกขอบมานะครับบางทียางอาจจะค้างอยู่บนขอบนะครับเพราะว่าขอบเขาค่อนข้างจะกว้างนะครับเพื่อนๆก็เลยทำให้เรางัดยากสักนิดนึง นะครับเวลางัดก็ อย่างที่บอกนะครับเพื่อนๆก็ค่อยๆ กดยางไปด้วยแล้วก็ ค่อยๆงัดไปนะครับทีละมุมนะครับอย่าไปฝืนนะครับถ้างัดไม่ลงนะครับแสดงว่ายางยัง ค้างอยู่บนขอบนะครับก็ให้ไล่ยางให้ตกขอบก่อนค่อยงัดนะครับเพื่อนๆไม่งั้นกระทะจะบิดจะเบี้ยวนะครับ ครับก็อย่างที่บอกนะครับระวังกระทะบิดเบี้ยวนะครับค่อยๆ อ่า ค่อยๆงัดไปทีละเล็กทีละน้อยนะครับเพื่อนๆยางตัวนี้ไม่ใช่ยางขอบแข็งครับผิดแต่ว่า นะครับปัญหาตกไปอยู่ที่กระทะเข้ากว้างนะครับกระทะกว้างนะครับทำให้ยางไม่ลื่นลื่นไหลตกลงไปอขอบตรงกลางนะครับก็เลยทำให้เรางัดยากสักนิดนึงนะครับ แต่ก็นะครับบิดเบี้ยวเป็นรอยนิดนึงไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆเพราะว่าตัวนี้เป็นยางแบบ อ่า มียางในนะครับมียางในครับเพื่อนๆนะครับยางพวกนี้นะครับ นะครับมีจุกลมนะครับจุกลมเป็นแบบยางในนะครับจุกลมแบบงอนะครับเพื่อนๆเวลาเพื่อนๆไปซื้อนะครับครับเวลาเพื่อนๆไปซื้อก็สั่งให้ถูกแล้วกันนะครับอย่าเอาแบบ จุกลมตรงมานะครับทีนี้เราก็มาหา อะไรที่ทำให้ยาง ในเรารั่วนะครับเพื่อนๆ
ครับเพื่อนๆครับหลังจากที่เรา ได้งัดยางออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆจะใช้แผ่นสติมนะครับเป็นสติมเย็นหรือว่าพลาสเตอร์นะครับ ปะเย็นหรือว่าเพื่อนๆจะปะร้อนนะครับก็แล้วแต่ตามความสะดวกของเพื่อนๆนะครับ ถ้ากรณียางเปื่อยหรือว่าจำเป็นต้องเปลี่ยนยางในนะครับเพื่อนๆ ให้นะครับให้เช็คนะครับเวลาไปซื้อนะครับ จุกลมนะครับก็จะเป็นลักษณะงอแบบนี้นะครับต้องเลือกจุกลมเป็นแบบงอด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้เติมลมง่ายนะครับจะไม่ติดกระทะล้อนะครับแล้วก็เวลาประกอบนะครับก็ให้เอาจุกลมสอด คล้องกับกระทะล้อก่อนนะครับเพื่อนๆ แล้วค่อยทำการ ยัดยางเข้าไป แล้วค่อยกดยางเข้างัดยางเข้านะครับเพื่อนๆ
ครับเพื่อนๆครับหลังจากที่เราทำการปะไปแล้วนะครับก็อย่างที่บอกก็แล้วแต่ความสะดวกของช่างแต่ละท่านนะครับ ว่าอ่าจะสะดวกปะแบบไหนนะครับจะเป็นสติมเย็นสติมร้อนนะครับหรือว่าจะเปลี่ยนยางในก็อย่างที่แนะนำไปนะครับเพื่อนๆนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ทำการงัดเข้าเหมือนกับ อ่า ยางรถมอเตอร์ไซค์เราปกตินี่แหละนะครับงัดไปด้วยแล้วก็ไล่ยางให้ตกขอบไปด้วยนะครับงัดไม่ยากครับงัดไม่ยากนะครับ อ่าเป็นยางขอบอ่อนนะครับแต่ว่าอ่าก็ติดตรงกระทะนั่นแหละนะครับมือเราจะแข็งพอที่จะบีบยางให้ตกไปอยู่อ่าร่องตรงกลางไหมนะครับถ้ายางไม่ตกไปร่องตรงกลางนะครับจะทำให้ นะครับเรางัดยากสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆอ่าร่องตรงกลางก็คือตรงกลางกระทะเลยนะครับ เนี่ยทั้งสองด้านจะต้องตกลงไปกลางกระทะนะครับ ถึงจะงัดง่ายนะครับเพื่อนๆนี่หลังจากนั้นก็ทำการเติมลมนะครับเป็นที่เรียบร้อย ครับก็เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆยากไหมนะครับสำหรับกระทะล้อของรถสามล้อใหญ่แบบนี้นะครับ อ้าวจะอย่างไรก็ตามแต่นะครับแล้วแต่ความสะดวกในการใช้งานและก็เครื่องมือของเพื่อนๆนะครับ นี่ผมจะใช้แม่แรงขึ้นตรงกลางรถแบบนี้นะครับ เอานะครับคลิปนี้ก็มา ถึงช่วงท้ายแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากช่อง ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกด้วยแล้วก็อีกหนึ่งช่องนะครับหัดทำเกษตรยามว่างก็เป็น ช่อง YouTube อีกหนึ่งช่องของผมเองนะครับเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ มีโอกาสได้มางัดยางแบบนี้นะครับก็เลยอ่าได้ทำคลิปมาฝากเพื่อนๆนะครับเพราะว่า นานๆทีจะได้งัดยางรถลักษณะแบบนี้คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับ